สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาบำรุงต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะหรือคุณนายตื่นสายนะคะวันนี้ จะใส่ดินเพิ่มลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยผสมกับดินนะคะ ใส่ลงไป ให้เขานะคะเพราะว่าดินเขายุบนะคะแล้วแม่ปางก็จะแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะมาเด็ดที่เขาบานแล้วนะคะ เด็ดที่เขาบานแล้วออกนะคะ อันไหนที่เขาบานแล้วเราเด็ดทิ้งเลยนะคะ ให้เขาแตกใหม่นะคะ เด็ดทิ้งเลยเอาออก ให้เขาแตกใหม่ วันเดียวเขาก็บานนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะปลูกง่ายๆนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้เขายังไม่บานแม่ปางก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยเพิ่มดินให้เขานะคะ เราดิดออกเลยอันไหนที่เขาบานแล้ว และแม่ปางก็จะมาเติมดินนะคะ นี่ค่ะดิน ใส่ดินลงไปเลยนะคะ เพราะว่าดินเขายุบ เราต้องเติมดินลงไป เรารดน้ำทุกวันดินเขาก็ยุบนะคะ เติมลงไปเลย ดินนี้แม่ปางก็ผสมกับปุ๋ยขี้วัวแล้วนะคะนิดหน่อยนะคะ ก็ดินใบก้ามปูนะคะ แม่ปางใส่วันนี้ หรือว่าจะดินตามบ้านเราก็ได้นะคะถ้าเรามีนะคะแต่แม่ปานใช้ดินถุงนะคะดินที่เขาผสมมาแล้วนะคะ เติมลงไปเลยเติมให้หมดเลยนะคะให้เขาเต็ม ใส่ลงไปเลย ค่ะและแม่ปางก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ใส่กับต้นแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเรานะคะให้ติดดอกติดผลนะคะให้ออกดอกเยอะๆนะคะแม่ปางก็จะเทใส่ มือเลยนะคะ ใส่มือเราเลย หยิบโรยเลยนะคะหยิบโรยเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ เขาจะได้ติดดอก ติดดอก ดอกเยอะๆนะคะ และเราก็เอาน้ำมารดเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาใกล้จะบานแล้วนะคะวันเดียวเขาก็บานนะคะเราก็บำรุงเขาเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาให้ออกดอกเยอะๆค่ะ เขาจะได้แตกยอด แตกใบนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขา เดี๋ยวแม่ปานจะเอาน้ำมารดเลยนะคะ นี่เขาใช่นะคะเห็นไหมคะดอกเขาใหญ่ใหญ่มากนะคะ ดอกเขาใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเขาก็บานนะคะ สายๆหน่อยเขาก็บานค่ะ มีหญ้าเราก็ดึงออกนะคะ และนี่เห็นไหมคะดอกอย่างใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม ดอกเพียบเลย เดี๋ยวเขาก็บานนะคะ และเราก็รดน้ำเลยนะคะ รดเลย รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ กระถางนี้ด้วยนะคะรดเลย แต่ตัวนี้แม่ปานปลูกกับต้นชวนชมนะคะใส่กระถาง ต้นชวนชมนะคะรดเลยค่ะ รดในชุ่มๆเลยนะคะ เห็นไหมชวนชมก็ดอกสวยๆค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมออกดอกตลอดเลยนะคะคุณผู้ชม ชวนชมเรา สวยมากเลยค่ะสีแดง ออกดอกตลอดเลยนะคะ ค่ะพอเราใส่ปุ๋ยตอนเช้าแล้วเห็นไหมคะสายๆเขาก็บานนะคะเห็นไหมคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สีสวยสดใสนะคะ สวยมากเลย ดอกใหญ่ดอกโตนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ใส่ปุ๋ยเติมดินให้เขานะคะ เติมอาหารให้เขาค่ะ เขาก็จะได้ดอกใหญ่ดอกโตนะคะ ลำต้นก็แตกยอดแตกใบดีนะคะ นี่ก็อยู่ในกระถางต้นชวนชมนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีโอรสนะคะ ดอกใหญ่มากเลย เขาชอบแดดนะคะ ชวนชม เอาไว้ที่แดด สีจะสวยมากเลยค่ะ เป็นตลอดนะคะ ออกดอกตลอดเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ ดูสีสดใสมากเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม พอเราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ดอกเขาจะได้ใหญ่ได้โตนะคะ ออกดอกให้เราชมได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ